ตอนนี้หน้าฝนก็ลำบากแน่น้อย
ตำรวจ เก็บทรงไม่อยู่
สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องลุงสีฟาร์มงัว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆ หลังรีดนมแล้วครับก็มีงัวออกลูก ก็ต้องเฮ็ดต่อให้มันแล้วประมาณ สี่ทุ่มครึ่งพุ่นล่ะก็สิแล้วครับ มื้อนี้รีดนมคู่กันครับลูกน้อง ก็สิเฮ็ดนำกันพร้อมกันนี่ล่ะก็สิกลับบ้านพร้อมกันครับตอนดึกๆเฮ็ด เฮ็ดแบบใด ต้อง ต้องมีความรับผิดชอบ เฮ็ดให้มันแล้วก่อนสิกลับบ้านก่อนสิเข้านอนก่อนสิเลิกงานเพราะว่ามื้ออื่นผมก็สิเป็นวันหยุดครับผมก็มาเบิ่งเลยครับว่าเฮ็ดแบบใดครับไป ประมาณสามทุ่ม ผมก็มาเช็คเบิ่งแล้ว ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับก็ต้องเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วนะ เอ้ยมา ปึ๊บปึ๊บ หัวหมายเลขสามพันสามสิบหกคลอดลูกครับ ผมมาเห็นแล้วผมเอากรงขังไว้ เพราะว่ามันแป๊บเดียวก็ยางไปแล้วเพราะว่ามันเคยยางตกบ่อขี้กันกี่ก็มีครับ เลยก็เลยต้องออกแล้วก็ต้องเอากรงเข้าไปเลย ไปลุกขึ้นนี่ล่ะลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น ไป ผมก็สิอุ้มไปเลยเพราะว่า มันฝนตกก็สิบ่อยากรอให้มันยาง ก็คือแบบนี้เอาขา มันงัดค้อนไว้จังซี่ มันก็สิบ่ดิ้น ไป อืมโอเค เหรอ
รอรอสิ
ตอนนี้หน้าฝนก็ลำบากลื่นเวิร์ดที่น้ำนี่เติกเลยนี่ ตอนนี้ผมมาเช็คนั่นผมก็เตรียมนมไว้แล้วผมก็เตรียมนมเตรียมกรงไว้แล้ว เปิดกรงไว้แล้ว มา โอเค ถึงที่นอนแล้วจ้า ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เอากรงมาครอบไป แต่ว่าว่าให้กินนมไหมเนี่ย ครับผมครับมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับ ตอนนี้นมก็อุ่นได้ที่แล้ว ลูกน้องก็สิเป็นคน จัดการ อันนี้ขวดนี่เป็นนมสองลิตร โอเค อุ่นๆพอดี ปิดฝาเลยเช็คหัวบ้าง ดีป่ะ ตุ้ยๆโอเค นี่ก็เป็นสองลิตรแรก เอาให้เบิ้ง อืม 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 เหรอ พัก พัก ตัก อืมดูจีบจีบแล้ว มื้อนี้ก็อยากน้ำเนี่ยบัดที่นี่ <laughs> Shalom.
Ah, you go, you here.
Yes, because have have a
I didn't.
นี่ uh, have
Ah, good, good, good.
<laughs> we
Me camera too.
yes
How old now?
Today one hour.
Today? One hour?
<laughs> Yes. ตำรวจ เก็บทรงไม่อยู่ You work tonight?
Yeah.
Ah,
You go out after you close, yeah?
okay, okay, yes.
Okay. You you know a little bit open, yeah?
Okay, yes.
You uh, Filipino?
Thailand. ธนวัฒน์
Thailand?
yes.
Oh, good. And you? Cambodia. Cambodia?
<laughs>
How you said Cambodia?
ขอบ ออกุล
Akun.
Thailand say ขอบคุณ
Takun. Ah, okay.
<laughs>
Good to see you.
Thank you, thank you.
Bye, welcome.
Nice to nice to see you. เก็บทรงไม่อยู่
ให้ไว้แค่แบบเนี้ยทำแบบเนี้ย
บายบาย เบิ่งแมงวันก็มาผิงไฟกันหน่อยแมงวัน ชึบชึบ ต่อไปครับผม ยังวันกับบ้านนอนเนาะกัดกูพอผมไปเอาขวดที่สองมากัน ถ้ากินวันนี้ก็สี่ลิตรแล้วนี่ เบิ่งว่าหน่อยเกิดใหม่ชั่วโมงหนึ่ง ว่างหันเป็นตำรวจ เออเป็นตำรวจหรือทหารเออเป็นเป็นตำรวจเหรอ แกเป็นตำรวจในหมู่บ้านก็ต้องรับผิดชอบ มาตรวจความเรียบร้อยในหมู่บ้าน ตัวกับฮู้จักกันอยู่ดอกเราดีอยู่ไปนี่เพราะว่าเราเราเขาเราเขามาหาลูกพี่เลยมีปัญหาอย่างเขามาหาลูกพี่ นะโอเคลูกน้องอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวผมสิไปเขียนหมายเลขมา ตอนนี้ผมก็สิมาเตรียมเบอร์ไว้เพราะว่า งัวทุกตัวออกมาก็ต้อง ต้องมีหมายเลขไว้เพราะว่า เขาสิเบิ่งกันมันออกลูกนำว่าตัวนี้มันหมานตัวแม่บ่จั่งซี้นะถ้ามันหมานตัวแม่ ก็สิมีสิทธิ์เอาไว้หลายจั่งซี้นะลูกมันน่ะจั่งซี้ ก็เป็นเชื้อสายเดียวกัน ถ้ามันเป็นแฝด ถ้าแฝด แฝดผู้ขายสองสองตัว ถ้าแฝด แม่ผู้ขายสองตัว ถ้าแฝดแม่แม่เอาไว้สองตัว เพราะว่ามันเป็นจั่งซี้ถ้าแฝด ถ้างัวแฝด แม่ผู้นี่ ลูกมันน่ะแม่ผู้ ลูกพี่ว่า มันสิเป็นตัวผู้สองตัว โดยที่เขาสิบ่ว่ามันบ่เป็นจักเปอร์เซ็นต์เด้ แกว่ามันสิเป็นตัวผู้สองตัวเลยเพราะว่ามันคล้ายว่ามันเป็นอัน อันนี้เดียวกันนะสายเลือดเดียวกันเป็นตัวเดียวกันนะ โอเคครับมาเขียนเบอร์เลยเบอร์งัวออกลูกมื้อนี้ก็ สามพัน สามสิบหกตัวแม่ มื้อนี้วันที่ สิบเก้า จุดหนึ่ง จุด สองหนึ่ง นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ สามศูนย์สามหก ตัวตัวแม่เขียนแบบนี้นี่เขียนมันกลมถึงขีดลงล่างแล้วก็ขีดกากบาทแล้วก็เลขสิบเก้า วันนี้สิบเก้าเดือนหนึ่งพศยี่สิบเอ็ดครับเอาไปติดครับ ลูกน้องว่ากินเบิดสามลิตรครึ่งแล้ว ไม่อยากแล้วให้ตรงข้ามกิน ไม่ได้เดี๋ยวลูกพี่ด่าหัวเอา แต่ว่าสามลิตรขึ้นก็โอเคแล้ว ถ้าสองลิตรก็ต้อง ต้องบอกลูกพี่ว่ามันมีปัญหามันกินแค่สองลิตรจังซี้นะแล้วตอนเช้าเขาก็สิมาเพิ่ม ให้มันกินนมน้ำเหลืองอีกเทื่อนึงถ้ากินสามลิตรแล้วก็มื้อเช้าก็สิบ่ได้ให้นมน้ำเหลืองอีกก็คือแล้วเทื่อนี้เทื่อเดียว วันนี้ผมก็เดี๋ยว ต้องเอาน้ำมันก่อน
เจ๊
เจี๊ย โอเคตรงนี้จบนอนเปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เห็นปะโอเค เออเดี๋ยวลืมน้ำยามัน ก็คือว่าโพลิดิน พอ พุดจุด
ไม่
พูดพูดเนา
เออไม่เออ
อืมใส่น้ำยาแล้วของสะดือมัน ไป พอแล้วมื้อนี้ก็ เหตุงานเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ก็ ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ สวัสดีครับ